ของประเพณีนะครับก็เริ่มแล้วครับผมปีใหม่ม้งเข็กน้อยครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็มีการชวนนักท่องเที่ยวครับให้มาสัมผัสวัฒนธรรมประเพณีวิถีชุมชนม้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย งานสืบสานเทศกาลปีใหม่ม้งครับหรือว่าประเพณีฉลองปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนายกิจคงเมืองครับผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดงานที่บริเวณลานอเนกประสงค์อบต.เข็กน้อยอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์โดยงานนี้ครับเป็นงานรื่นเริงของชาวไทยภูเขาเผ่าม้งที่จัดขึ้นหลังจากที่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตในรอบปีแล้วก็จะต้องทำพิธีบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็บรรพบุรุษที่ดูแลคุ้มครองให้ชีวิตมีความสุขสำราญตลอดทั้งปีรวมถึงผลผลิตด้านการเกษตรที่ได้ในรอบปีซึ่งชาวม้งทุกคนครับจะหยุดปฏิบัติหน้าที่การงานทุกอย่างเพื่อร่วมกันเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่
ภายในงานครับจะมีการละเล่นต่างๆ อย่างเช่นการเล่นลูกช่วง การตีลูกข่าง กีฬาชนวัว การร้องเพลงม้งนะครับ จึงเป็นเทศกาลที่มีความสำคัญยิ่ง ยังเป็นโอกาสสำคัญในการพบปะกันของสมาชิกในครอบครัวที่อาจจะแยกย้ายกันไปประกอบอาชีพในต่างจังหวัดนะครับ ให้มีโอกาสกลับมาได้พบกัน สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างพี่น้องชาวม้งในภูมิภาคต่างๆ ตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวของตำบลเข็กน้อยและอำเภอเขาค้อ จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวครับและผู้ที่สนใจเข้ามาสัมผัสประเพณีอันดีงามของวิถีชุมชนม้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พร้อมช็อปชิมสินค้าและอาหารพื้นถิ่น ระหว่างวันนี้เป็นต้นไปนะครับถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมศกนี้ครับ